สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนจ้ะหวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ที่ฟาร์มค่ะเนาะไซจะพาทุกคนเดินเลาะดูว่าข้าวมันเกิดสวยหรือยังแล้วก็เป็นยังไงบ้างในฟาร์มเนาะค่ะช่วงนี้ อ่าวันนี้วันที่ถ่ายวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมเนาะค่ะพี่น้องคะสองห้าหกสี่บอกปีนี้คือสองพันยี่สิบเอ็ดอากาศมันดีเนาะค่ะแดดออกไม่มีฝนเดือนธันวาปกตินี้จะหนาวมากๆแล้วก็มีฝนเนาะแต่วันนี้หนาวไม่ไม่มากเนาะประมาณเจ็ดองศาเนาะค่ะพี่น้องแล้วแล้วแดดก็ออกบรรยากาศดีใจก็เลยจะพาเดินดูเลาะดูฟาร์มว่ามันมีอะไรน่าดูบ้างวันนี้เนาะพี่น้องคะ ค่อนข้างจะลมเนาะค่ะ เดี๋ยวพาสายจะพาไปดูไร่ดูนาเนาะพี่น้อง ปกติแล้วเดือนธันวาพี่น้องเดือนธันวานี้จะเป็นน้ำแข็งเลยนะตอนเช้าเช้านี่ แต่ว่าปีนี้อากาศแปรปรวนพี่น้องค่ะ เดี๋ยว แบบอุ่นขึ้นเดี๋ยวเย็นจัดจังสินะจ๊ะเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้ก็จะเย็นจัดแล้ว อาทิตย์นี้อุ่นขึ้น เจ็ดแปดเก้าองศาเนาะพี่น้ององศาเซลเซียส คิดถึงบ้านพี่น้องค่ะ คิดถึงบ้านขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ชอบเดินเลาะพี่น้องคะถ้าอากาศดีๆฝนไม่ตกเนาะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย กังหันลม หมุนติ้วๆอยู่คุณพี่น้องคะ ตรงนี้ ถ้าทรายถ้าใครเคยดูวิดีโอทรายเก่าเนาะวิดีโอเก่าก็จะรู้ว่าเป็นที่เก็บ มูลสัตว์ไหมน้อง ขี้วัวขี้แกะไหมจ้ะเนาะ นั่นเวลานั้นเราก็จะเอามาเก็บไว้นะเห็นบ่จ้ะ มูลสัตว์เนาะอันนี้คืออันเก่าที่ ช่วงสองเดือนที่แล้วเนาะค่ะเขาก็จะมีบริษัทมา เอารถมา spreading ก็คือมากระจายให้เราเนาะพี่น้อง เนาะ นี่เวลาขี้วัวเราก็เอาออกมากองไว้ตรงนี้จ้ะ นะพี่น้อง <laughs> ขี้นี้เหมือนทองด้วยเขาว่า เหมือนทองคำเพราะว่ามันทำให้ สวยเนาะค่ะให้พืชให้พันธุ์สวยงามนี่เวลาขี้วัวขี้แกะเนาะเราก็จะมากองกองมันก็จะถมขึ้นสูงๆเนาะค่ะช่วง ประมาณเดือนตุลาเนาะค่ะพี่น้องประมาณนั้นล่ะ กันยาตุลาเขาก็จะมี บริษัทเอาเครื่องมากระจาย เอ่ออย่างก็มูลสัตว์ให้เราเหมือนสะฝุ่นเนาะภาษาอีสานคือสะฝุ่น เนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่งเกิดจ้ะ เกิดได้ไม่เยอะ เกิดได้ไม่เอยังไม่ยาวเนาะพี่น้องค่ะเพิ่งน่าจะทายให้เพิ่ง นี่เป็นต้นไปยังไม่ยาวค่ะ ก็จะเป็นข้าวสาลีจ้ะ ข้าวสาลีข้าวบาเล่แถวนี้ เนาะ เขาจะปลูกสลับกันไปจ้ะ ปีที่แล้วปลูกข้าวอะไรใส่จะไม่ได้มันก็จะสลับกันเดี๋ยวก็จะเป็นบางครั้งก็จะเป็นอ่า ดอกน้ำมันที่ทรายเคยถ่ายให้ดูสี สีอันนั้นนะจ้ะ สีเหลืองๆอ่ะเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าฟาร์มนี้จะไม่ปลูกมันฝรั่งเลยจ้ะเด้อ ฟาร์มนี้จะเน้นเลี้ยงสัตว์เนาะพี่น้อง เลี้ยงแกะเลี้ยง ลูกแกะจ้ะ โอ้แดดดีดี สวยนะพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา ช่วงนี้จะเป็นแบบว่าหลังหว่านข้าวเนาะ มันก็จะยังยังขึ้นไม่ไอ้นั่น ไม่สูงเท่าไหร่ ประมาณกี่เซนเนาะพี่น้อง ช่วงเก็บเกี่ยวก็จะประมาณนู้นเดือนสิงหาประมาณนู้นแหละจ้ะ คนเอาหมามาเดินพี่น้อง ก็จะพากันเดินค่ะ คนอังกฤษชอบเดินเนาะนี่ ตรงนี้มันจะขึ้นสูง กว่าที่ไซถ่าย อันนี้ ฟิลตอนนี้ ต้นประมาณเท่านี้แล้วค่ะ เนาะพี่น้อง หอมหอมจ้ะหมายถึงว่า จับแล้วเหมือนใบข้าวบ้านเราเนาะคิดถึงบ้านพี่น้องค่ะ คิดถึงบ้าน ฝั่งนี้เขายังไม่ไถหว่านเนาะมันจะเป็นคนละช่วงค่ะเป็นคนละคนละพันธุ์กันเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสาลีหรือบาเล่เด้อพี่น้องข้าวแต่ว่าเป็นข้าวเด้อจ้ะนี่แหละต้นข้าวเดี๋ยวมันโตขึ้น สักหน่อยทรายจะถ่ายให้ดู ตอนลำข้าวมันก็เหมือนบ้านเราจ้ะหมายถึงว่าต้นข้าวเนาะจ้ะอ่านี่เห็นไหมทรายจะถ่ายให้ดูที่เขาเกี่ยว ที่เพิ่นเกี่ยวเสร็จนี่อันนี้เกี่ยวเสร็จนานแล้วแต่ หน้าตรงนี้เขาจะยังไม่หว่านเนาะจะหว่านพันธุ์อีกพันหนึ่งนี่มันก็จะเป็นซังข้าวตัวข้าวแบบนี้แหละมันก็จะมีอย่างก็ นี่ ปล้องเขาเนาะค่ะปล้องหมายถึงว่าเป็นปล้องเป็นปล้องเหมือนกันจ้ะ แต่มันจะไม่ใหญ่ทำปีไม่ได้เหมือนข้าวบ้านเรา <laughs> มันทำปีไม่ได้เหมือนข้าวบ้านเราเนาะพี่น้อง สวยงามค่ะอากาศบริสุทธิ์ใจชอบเดินที่นี่เพราะว่ามัน อากาศมันหนาวหนาวแล้วเวลาเราเดินแล้วมันอุ่นเนาะพี่น้องมันอุ่นขึ้นแล้วมันแบบรู้สึกสดชื่นร่างกายสดชื่น ถ้าบ้านเราแดดแบบนี้บอกอุ้ยเป็นลมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแดดเปรี้ยงๆเดินนี่ อันนี้ยังหนาวอยู่เลยด้วยจากมือเย็น วันนี้ลมลมพี่น้องหาโอกาสช่วงลมหยุดถ่ายให้ดูบรรยากาศแสนสดใสจ้ะ อันนี้เป็นฟาร์มตรงที่เขายังไม่นั่นนะพี่น้องเขายังไม่ไถหว่านจ้ะ เพราะมันคนละช่วงกันจ้ะ คนละช่วงกันเนาะเขาจะไม่ทำช่วงเดียวกัน มันจะเป็นคนละพันธุ์ข้าวคนละพันธุ์ นั่นมาแล้วลม ตรงนี้จำได้ป่ะพี่น้องคะ จำได้ไหมเอ่ย <laughs> ใครเคยดูวิดีโอเก่าที่มาฟังนะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะ มาเกี่ยวหญ้าอัด หญ้าเป็นอ่า หญ้าโดงค่ะแม่จ้ะนี่ละ หลังจากนั้นหญ้ามันก็จะไม่ยาวเนาะพี่น้องมันก็จะประมาณนี้เพราะว่าอากาศมันหนาวเห็นปะ มันจะยาวในช่วง อากาศอุ่นๆแล้วก็อากาศร้อนพี่น้องมันจะยาวแต่มันอากาศหนาวก็จะเป็นแบบนี้หยุดการเจริญ ยาวอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะนะแม่จ้ะหมายถึงว่าเนาะ สักหน่อยหิมะก็ตกมาปกคลุมแล้ว อู้เดินไกลมากพี่น้องคะ ฮู้ <laughs> เมื่อย แต่ก็โอเคพี่น้องใส่มักย่างเนาะออกกำลังกายจ้ะ เดินเลาะให้เลาะหน้า นี่จ้ะขี้วัว ขี้แกะ ที่เขามากระจายนะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะกระจายให้มัน เต็มฟาร์มตรงที่ยังไม่ไถเนี่ยจ้ะก่อนที่จะไถเห็นบ่ ก่อนที่จะไถเอ่อปลูกข้าวนะจ๊ะปลูกข้าวปลูกนั่นปลูกนี่ พี่น้องคะ เหมือนบ้านเราแต่ก่อน เนาะ สมัยเด็กๆใส่ไปกระจายฝุ่น ซอยพ่อจังสินะจ๊ะ เนาะ ช่วยพ่อช่วยแม่ เอาฝุ่นออกไอ้หน้าจ้ะตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วพี่น้องคะทุกวันนี้มีแต่เครื่องจักร มีแต่ปุ๋ยเคมีเนาะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยอยู่จ้ะแต่ว่าจะใส่ฝุ่นแบบนี้ไปก่อน ฝุ่นธรรมชาติก่อนจ้ะ สำหรับพื้นที่แบบนี้เขาจะเอาไว้เลี้ยงแกะจ้ะเห็นบ่หญ้า หญ้าสวยๆนะจ๊ะเขาจะไม่ปลูกอะไร เขาจะเลี้ยงแกะ แต่ว่าก็จะย้ายแกะไป สลับเปลี่ยนพื้นที่กันนะนะจ๊ะตอนนี้แกะก็จะไปอยู่ที่อื่น ให้หญ้าตรงนี้ยาวหน่อยก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้พี่น้องคะนี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ยก็ ลมมากอยู่ข้างนอกพี่น้องคะ ถอดหมวกแล้วอุ่นแล้ว เนาะ โอ้ เสียงเบาอันงัวตื่นจ้ะ <laughs> เสียงพูดวัวตื่นหมดเลยพี่น้องนั่น โอ้แดดเนาะวัวเริ่มเข้ามาเยอะแล้วค่ะ วัวที่เราเลี้ยงนะจ๊ะไม่ใช่วัวฟาร์มนี้นะคะเป็นวัวของฟาร์มต่างๆเนาะพี่น้องคะถ้าใครได้ดูก็จะรู้แหละเนาะจ๊ะใครพูดสู่ฟัง เป็นวัวของฟาร์มต่างๆเขาเอามาให้เลี้ยงก็คือได้ค่าเลี้ยงแล้วก็ได้ ขี้วัวใส่นาจังสนะอาจารย์เนาะ อันนี้จะเป็นตัวหนุ่มๆน้องเมลีชอบมากเลยนี่ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นยังจะมองเห็นจ้ะฝั่งนี้มองไม่เห็นเนาะ อันนี้ตัวหนุ่ม ยัง ยังวัน นี่ตัวใหญ่มากพี่น้องคะวัวนม มีตัวผู้ตัวเมียจ้ะแต่เป็นตัวที่เขาไม่ได้รีดนมเนาะเพราะว่าฟาร์มนี้ไม่ได้รีดนมนะฟาร์มนี้เลี้ยงเฉยๆหมายถึงว่า ของฟาร์มต่างๆที่เอามานี่คือพวกนี้คือไม่ได้รีดนมจ้ะ เวลาหน้าหนาววัวเขาจะต้องอยู่ในคอกพี่น้องค่ะวัวอยู่ในคอกแบบนี้แล้วก็กินหญ้า หมักหญ้าดองเนาะพี่น้องที่เราทำไว้นั่นแหละ เวลาฟาร์มเขาไม่มีที่เลี้ยงหมายถึงว่าคอกไม่พอสินะก็จะเอามาลงไว้ฟาร์มนี้ เขาก็จะรู้นะจ๊ะว่าของมาจากฟาร์มไหนเหมือนทรายพูดให้ฟังว่ามันจะมี tag อยู่ใบหูของวัวนะจ๊ะสีเหลืองๆนี่ นะ <laughs> นะพี่น้องตอนนี้ยังมาไม่เต็มยังมาไม่เต็มเดี๋ยวก็จะเต็มคอกแล้ว เดินเข้ามานี่หอมเนี่ยจ้ะหอมหญ้า เวลานั้นเขาเปิดหญ้าให้ วัวกินเนาะ อันนี้น่าดูจ้ะตัวนี้ เป็นตัวเล็กๆอันนี้เป็นตัวหนุ่มอยู่ เมลีชอบมาเล่นด้วย แกะหน่อยจ้ะเตรียมไปตลาด